ไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ต้องนะครับ โย่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเฮ้ยนี่มันพวก skibidi toilet อย่าคิดจะหนีนะ นี่แกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฉันแกไปตายซะเลยไม่ยุ่งเลยเขาช่วยเขาช่วยเขาไม่ทำอะไรแกเลยแกไปทำอะไรของแกเลยไม่ยุ่งเลยอะไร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  เฮ้ยอะไรเฮ้ยใครวะ แกเอาไม้ฉันมาเยี่ยมเอาไม้ฉันเอือก ไททันบิ๊กทีวีครับสั่งกันเลยครับ ยะ เหมือนกับว่าพวกเราจะทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ ขอหายไปตัวแล้วนะครับ เฮ้ยรีบด่วนเลยจังหวะนี้แหละแน่จริงก็เข้ามา
น้องมันเล่นน่ะ
จัดการ จัดสตาร์ท จริงจริงเฮ้ย เฮ้ยอย่าให้เอาเจง ให้มันมามันตัวกันตัวเท่ากันไม่ได้เอาไง ย่า เจ้าไง เฮ้ยใครมาห้ามกับฉันวะ สวัสดีไอ้พวกกระจอก เอาไปกิน ไอ้พวกกระจอกไปตายซะ เอามันโตไง มาเจอร่างอัปเกรด เอ้ยก็ดีแล้ว คิดทำอะไรเพื่อนฉันนะ ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้กระจอก เวลารวมกันหนักแล้วสินะ แกตายซะเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเรารีบซ่อนกันก่อนไหมเฮ้ยอะไรทำไมตายอ่ะ เอาไว้จับเอาไปกิน เฮ้ย ฉันถามว่าจะเอาไง โอ้ย ขึ้นมา ฮะเอาไงเอาไงลงนะ ขอขึ้นนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ไปละ ไป เอาไง อย่าคิดจะรอดนะแกนะ ฉันรับได้ มา แหม กัดกับกิน หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบก็มาเอาไหม เอามามา จะมีชีวิตอีกเหรอ ดีใจด้วยนะที่รอด